สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องน้องเหมียวพาเที่ยว ข้าสิพามาชมสวนของทุเรียนของน้องเหมียวนะครับเนาะ สำหรับต้นทุเรียนต้นนี้ก็ได้นำเสนอไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับหลังจากพรวนดินครบหนึ่งเดือน มื้อนี้ก็เป็นมื้อ ครบการพรวนดินครบหนึ่งเดือนพร้อมกับครบอายุหนึ่งปีของทุเรียนต้นนี้ครับ นี่ก็ผ่านมาแล้วครับหนึ่งปี ก็พรวนดิน เดือนละเทือมาสองเทือสามเทือแล้วครับอันนี้ก็ พามาเบิ่งครับอัปเดตอาการลักษณะของต้นทุเรียน นะครับของน้องเหมียวพาเที่ยวเอามื้อนี้สิพิเศษครับสิพาเบิ่งสวน ทุเรียนของน้องเหมียวให้ครบทุกต้นครับมื้อนี้นะครับมาครับตามมาเบิ่งครับ อ่านี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับ นะครับทุเรียนต้นนี้อายุ นะครับสามเดือนปลูกซ่อมแซมต้นที่เพิ่นตายนะครับ ก็ได้ซ้ำนี่แหละครับสามเดือนนะครับเนาะ มาเบิ่งอีกครับ ต้นนี้นะครับก็อายุหนึ่งปีครับ นะครับแต่ว่ากับบ่งามซ้ำต้นแรกครับหนึ่งปีปลูกพร้อมกันกับต้นนั่นละ ส่วนข้างๆกันนี่ครับ ที่ครบสองปีแล้วครับต้นนี้นะครับ ปลูกครั้งแรกนะครับการปลูกกับปลูก สาเหตุ หนึ่งก็น่าจะเกิดจากการที่ฝังนะครับถุงเพิ่นเลิกจนเกินไปนะครับรากเพิ่นบ่โพคือซุ่มปลูกไม้นะครับอันนี้คือบทเรียนเป็นการเรียนรู้ของการปลูกทุเรียนนะครับมาอีกครับต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็สามเดือนครับปลูกแท่นต้นที่ตายครับสามเดือนที่กันครับต้นนี้ ก็มือนี้กับพรวนดินให้คือกันครับนะครับพรวนดินให้มา มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็อายุปีหกเดือนครับ เป็นต้นทุเรียนที่ปลูก ลงในเข่งได้หกเดือน แล้วก็เอามาลงดินนะครับ ได้เป็นหนึ่งปีรวมแล้วก็เป็นหนึ่งปีหกเดือนครับทุเรียนต้นนี้เนาะ ก็ใบสีเหลืองจักน้อยหนึ่งนะครับก็ติดตามต่อไปครับว่าเพิ่นจะเป็นจังได มื้อนี้นอกจากพรวนดินแล้วครับก็เอา นะครับแกบขี้ไก่ครับมาใส่ให้เพิ่นนำ นะครับลองติดตามต่อไปครับว่าสิเป็นจังไดเนาะ อ่ามาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับนี่อีกต้นหนึ่งครับอันนี้ก็สิสองปีแล้วครับ นะครับเป็นคือยังต้นสองปีนั่นแหละครับปลูกครั้งแรก เอาหากเพิ่นไว้เลิกเกินไปนะครับเอามาพรวนดินขึ้นยังถมหากเพิ่นหลายแต่ว่าก็โชคดีครับเพิ่นบ่ตายนะครับเนาะอันนี้ก็สี่สองปีแล้วก็ติดตามต่อไปครับว่าเพิ่นสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้หกเดือนครับต้นนี้หกเดือนปลูกหากโพขึ้นมานะครับเสียนหากเพิ่นโพขึ้นมาอาจจะมีพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอาจจะพอเห็นหากหมนะหมอาจจะบังเนาะครับเนาะ นี่นะครับหกเดือนนะครับสำหรับต้นทุเรียนต้นนี้ กลับไปครับตามมาครับมาเบิ่งต้นทุเรียนต้นต่อไปของน้องเหมียว เอาพิเศษนิดนึงครับมื้อนี้ ชมครับส้มเขียวหวานครับมื้อนี้ มีต้นส้มเขียวหวานน้ำนะครับเนาะมีหน่วยสามหน่วยสำหรับปีนี้ครับปีแรกครับที่เป็นหน่วยครับ นะครับมาเบิ้งครับ มาเบิ้งต้นทุเรียนนะครับที่มีอายุสองปีนี่ก็สองปีครับนี่ แต่ว่าเพิ่นบ่งามเพิ่นบ่เจริญเติบโตสืบเนื่องจากว่า ปลูกครั้งแรกเอาหากเพิ่นไว้เลิก แล้วก็มาพรวนดินขึ้นถมหากเพิ่นแห่งตื้มครับบัดนี้แต่ก็ยังดีครับเพิ่นบ่ตายยังแตกยอดแตกหยังอยู่ครับ ก็เลี้ยงต่อไปครับว่าเพิ่นสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ติดตามมาครับต้นสี่สองปีนี่ก็สี่สองปีแล้วครับต้นนี้ คือกันครับลักษณะเดียวกันครับปลูกรอบแรกกันนะครับปลูกลงเอาหากลงเลิกถมดินหลายนะครับก็สิเป็นลักษณะทั้งสี่ ต้นนี้ครับหนึ่งปีครับต้นนี้ก็หนึ่งปี กำลังแตกยอดที่กันครับนะครับเนาะหนึ่งปีอายุหนึ่งปี แต่ว่ากับบ่งามซ้ำต้นแรกหรอกครับ ก็ค่อยติดตามเบิ่งครับว่าสิเป็นยังไง มาอีกครับอันนี้ อันนี้ หนึ่งเดือนครับหนึ่งเดือนนะครับ ผ่านมาแล้วครับหนึ่งเดือนปลูกแซมต้นที่เพิ่นตายนะครับเนาะ นะครับนี่ มาเบิง อีกต้นหนึ่งครับอันนี้ก็สองปีกว่าครับนี่สองปีกว่า ใบเพิ่นก็เริ่มล้นแตกยอดใหม่ ต้นที่สองปีกว่าสองปีนี่คือปลูก นะครับเอา หากเพิ่นลงเลิกๆนะครับ ต่ำกว่าขี้ดินพลไปนะครับปลูกครั้งแรกแต่ว่าก็บ่ตายครับแต่บ่ใหญ่เป็น ตามที่เฮาต้องการบันไดแต่ก็เลี้ยงไว้ครับเด็กปลูกเพิ่นไว้แล้วก็เลี้ยงต่อไปเนาะครับเนาะ มาเบิ่งครับนี่ต้นนี่สี่ปีกว่าครับ รอดพ้นจากการ ตาย จากการใส่ปุ๋ยเคมีหลายนะครับเพิ่นก็เริ่มแตกยอดแตกใบอยู่ครับ แต่ว่าก็ส่งภูมิบ่งาม จากสี่รอบบ่รอดครับก็ค่อยติดตามต่อไปครับเนาะ เลี้ยงไว้ครับห้าเพิ่นรอดเนาะครับเนาะอันนี้ก็สี่ปีกว่าแล้วครับนี่ นะครับมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับนี่ก็อายุหนึ่งปี นะครับใบบ่ค่อยหลายมีใบล้นบางใบบางงานะครับ อันนี้ก็หนึ่งปีครับ นะครับ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้ปลูกโดยการ นะครับ มีกล้วย หอมทองนะครับมีกล้วยหอมทองเป็นพี่เลี้ยง อันนี้ก็อายุหนึ่งปีเหมือนกันนะครับอายุหนึ่งปี นะครับใบหลายอยู่ แต่ว่าก็ยังบ่ทันแตกส้มพุ่มบันได นะครับ แต่ว่าก็งามอยู่แต่ว่ายังมีใบ บางใบนะครับ เป็นแห้งปลายใบสีแห้งอยู่ครับเนาะ คิดว่าคงที่มาจากการใส่ปุ๋ยเคมีละใส่ปุ๋ยเคมีไปสองรอบแล้วครับต้นนี้ นะครับเนาะต้นกล้วยหอมทองเป็นพี่เลี้ยงนะครับนี่เนาะ นะครับอายุหนึ่งปีครับ อันนี้ก็จะเป็นอายุนะครับ หนึ่งเดือนเหมือนกันนะครับปลูกแซมต้นที่ตายนะครับเนาะ โดยมีต้นกล้วยหอมทองเป็นพี่เลี้ยงนี่พี่เลี้ยงเพื่อนกันครับนี่ นะครับแถวนี้สิมีกล้วยหอมทองเป็นพี่เลี้ยงครับ หนึ่งเดือนนะครับเนาะนี่เนาะ ปลูกต้นประมาณหกสิบเส้นนี่แหละครับเพิ่นก็จะเลื่อนเติบโตมาตามลำดับ ก็ค่อยติดตามต่อไปครับ หลังๆนี่ก็จะยกนะครับ สูงขึ้นสูงจนหากคนลอยดินหมดแล้วครับนะครับเห็นหากคนลอยดินขึ้นมา ก็เป็นบทเรียนจากต้นที่ปลูกปีสองปีที่ผ่านมาครับเพิ่นบ่เจริญเติบโตก็เลยต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆ แล้วก็อีกต้นหนึ่งครับต้นนี้ก็ อายุ หนึ่งปีเหมือนกันครับต้นนี้อายุหนึ่งปี โดยมี กล้วยหอมทองเป็นพี่เลี้ยงนะครับเนาะอันนี้ก็ นำอัปเดต การเจริญเติบโตของทุเรียนสวนหนองเหมียวพาเที่ยว หลังจากที่ปลูกครบ นะครับหนึ่งปี และก็ครบรอบการพรวนดินหนึ่งเดือน มือนี้ก็พรวนดินอีกรอบหนึ่งครับ ก็คอยติดตามต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรการเจริญเติบโตสิดีบ่ดีนะครับก็เป็น แนวทางให้กับ ผู้ปลูกทุเรียนมือใหม่คือผมนี่แหละครับ ได้เรียนรู้ต่อไปปลูกทุเรียนเรียนรู้ไม่รู้จบนะครับเนาะก็พบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ